สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขูทุกคนครับผม บรรยากาศยามเช้า พาพี่พาน้องมาเปิดเตาถ่านครับผม เขามา หลายมือแล้วแหละ ว่าเตามันเย็นแล้วก็จะมาเปิด ไปติดตามกันแล้วกันครับผมว่าจะได้จักสอบ เด็กข้อสองทุ่งปุยบุบุเลย ไปครับผม ติดตามกันพี่น้อง เบาถึงทานไหนเบา เปียก ถ้าไม่เปียกเปียกไม่เห็นเปียก บ้านอย่างงามอยู่พี่น้อง ไม่มันเห็นโคตรแบบมันมุน นี่ครับผม มือเรือลุงศักดิ์ ลุงศักดิ์ใช่ไหม เปิดตั้งเท่าตาเจ้า บุ้งผมนี่ ไม่อยู่ค่า ทานบ่งามเลยหรอก อยากสีมุนจังหน่อย เขาว่าใส่เจ้าของนะพี่น้อง แต่ถ้าลูกหลาน มาก็จะได้ปิ้งได้ย่างกิน แต่ถ้าติดตาก็จะได้ ปิ้งปลากินครับผม โอ้สังกะสี ถ้าผมจะเอาใส่ถุงปุ๋ยเลย เพราะว่ามันเป็นงานหลายตัว เอาออกมาก็มาวางไว้ก็เดี๋ยวก็ต้องใส่ถุงปุ๋ยอีก ก็สิได้อยู่มั้งสองถุงปุ๋ย แต่ทานมันก็ ก็ดีหรอกพี่น้อง แต่ผมว่าไม่มันอยากแห้งเกินไป มันแห้งโพดแล้วก็ไม่ให้ทานมันมุนนะ ถ้ามัน ไม่มันยังมีความชื้นเนี่ยจังหน่อย ทานสีงามครับผม อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นไม้ยูคา อันนี้ผมตัดมาใหม่ เป็นไม้น้ำพี่น้อง คือต้นน้ำพูหรอก อยู่ข้างน้องหมดละ มันคุ้มหน้า มันอยู่ตรงโพ้น แล้วต้นมันก็เอ็นมา มาใส่หน้า น้ำไถก็ยากก็เลยตัด ตัดออก นี่ ต้นเขาสิเป็น ลักษณะนี้อันนี้ทานงามครับเคยเผาแล้วทานงามอยู่ ทานมันหนักดีแล้วก็ไฟแห้งน้ำต้นที่ผมมา เผาบกใหม่กันนี่แหละครับผมไม้แดงครับผม มันเป็นไม้แดงไม้ กักคนไทยเอื่นไม้หยังบุญ ภาษาไทยผมก็บ่ฮู้ กับไม้สะเดา คน นั่นท่านยังว่าท่านได้พา นี่ นี่ยังมันพา ต้องพาก่อนครับผมพาละให้มันแห้งจักหน่อย แล้วจะเอาเข้าเตา หลังจากที่เอาถ่านออกแล้วก็ตี เผาอยู่ข้าต่อครับผมนี่ ตัดไว้แล้ว ตายลายพี่น้อง ไม่ก็ได้ ไม่ก็ตายหลายคน ครับผมพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม กับมือไม้หัดเผา มือไม้หัดเผาเตาอบถ่านก็ พอใส่ครับผม พอใส่อยู่ แต่ว่ามันเบาน้ำหนักมันเบากระทะน้ำหนักเบาแบบนี้ ไฟสิบ่ทนนะพี่น้อง ก็ใส่ได้อยู่แต่ว่ามัน มันอยู่บ่ได้โดน ก็คือไม้แข็งๆ จังจังไม้แดงสิ ถ้าเราก่อทีนึงก็ เราสิต้มเฮ็ดหยังที่ก็อยู่ได้โดน ส่วนหลายก็แม่ค้า แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวขายนี่นะครับเพิ่นเพิ่นมัก มักไม้แข็งๆ ครับผมสรุปแล้วก็ ใส่สองถุงปุ๋ยครับผม ถ่านก็ใส่ได้อยู่ งามอยู่ครับ สภาพเตาก็ อันนี้เป็นรอยร้าวแต่เก่าเลยครับรอยร้าวจะซื้อมา สำหรับกระทงนี้ ข้างล่างบ่มีครับผมบ่มีรอยร้าว แสดงว่าทนความร้อนได้ดีอยู่ ครับผมพี่น้อง เป็นจั่งใดกับเตาเผาถ่านครับผม พอได้ปิ้งพอได้ย่างพอได้ต้มอยู่พี่น้องเอ้ย สิเล่นๆไป แต่พอใส่เจ้าของ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณเด้อครับที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ โอ้โหลุงศักดิ์เพิ่นเพิ่น เปิดเตายังบุนี่ ของเพิ่นสิได้หลายอยู่ดอกเพราะเตาใหญ่